บลจ. MFC เปิดขายกองทุนเปิด MFC Stable Income Fund 16 ลงทุนในตราสารหนี้ที่ออกโดยภาครัฐและเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือค่ะ อายุโครงการประมาณ 2 ปี รับซื้อคืนหน่วยลงทุนโดยอัตโนมัติทุก 3 เดือน เปิดขายครั้งเดียวในวันที่ 23 เมษายน ถึง 6 พฤษภาคม 2557 ค่ะบลจ.กรุงศรีเตรียมเปิดขายกองทุนเปิดกรุงศรีตราสารหนี้ต่างประเทศ 1Y16 อายุ 1 ปี ลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศ เช่นเงินฝากธนาคาร Bank of China เงินฝากธนาคาร China Construction Bank ตราสารหนี้ EMTN ที่ออกโดย Agricultural Bank of China เป็นต้นค่ะ ผลตอบแทนประมาณ 3.25% ต่อปี เสนอขายแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 เมษายน 2557 ค่ะบลจ.กสิกรไทยเปิดขายกองทุนเปิด K ตราสารหนี้ไทย 3 ปี B อายุโครงการประมาณ 3 ปี ผลตอบแทนประมาณ 3.4% ต่อปี กองทุนนี้เป็นกองทุนสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ในระดับปานกลางถึงต่ำค่ะ กองทุนนี้เน้นลงทุนในหุ้นกู้ของบริษัทชั้นนำของประเทศไทย ที่ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือจากบริษัท Tris Rating ที่ระดับ A A- และ Triple B+ เสนอขายตั้งแต่วันที่ 24 เมษายน ถึง 2 พฤษภาคมนี้ค่ะ บมจ.เหมราชพัฒนาที่ดิน เตรียมออกหุ้นกู้อายุ 10 ปี อัตราดอกเบี้ย 5.75% ต่อปี โดยมีบล.เอเชียพลัส เป็นผู้จัดการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่าย ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือจากบริษัท Tris Rating ที่ A- Positive Outlook ค่ะ เสนอขายตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 30 เมษายน 2557 ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ